สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่อู่อีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ นี่เลย เรามาทำสีอยู่นี่ครับ แจ่มเลยอ่ะ เจ้าสมอทอง ถึงเวลามารับตัวแล้วฮะ เอามาทำสีได้สักพักหนึ่งแล้ว เพิ่งเสร็จครับเก็บรายละเอียดเรียบร้อย ใครสนใจขึ้นกระบะดั้มใหม่เปลี่ยนกระบอกดั้มเปลี่ยนพื้นทำสี เปลี่ยนฝาข้าง ก็ยังรับทำอยู่เหมือนเดิมครับ อีสานใต้ดั้มแต่ง นี่อันนี้ก็ติดขอบคิ้วกระจกกันศาสตร์
นี่ก็อยู่กับ
ขอบคิ้วประตู
เสียอันครับเช็ครถให้ครับ
<laughs>
กำไรแสนสองแสนครับ
ใส่กันชนได้กล่าวป่ะปูเดี๋ยวไปจอดกันชนได้กล่าใส่แล้ว
บ่งามก็ชนได้กาเลย
<laughs> มันงาม มันถึกสุดฮะ เอามันมีอยู่เนาะซื้อไว้แล้วไหม
ขายคันนี้ขาย
เบอร์เฟียล่ะก็จนเบอร์เฟียเหลือเลย
780,000ครับ เครื่อง JO 8C CC นอกครับ
เออแลกก็แลกขายขายหน่อยจ้า
บาดำ6ตันครับดำ6ตันปั๊มนี่ครับ
คันนี้ทำสีแล้วสวยครับ
เทียมหน้า6ดำก็หน้าหนาต่อ
ทำสีแล้วจัดทรงใส่บังฝุ่นก็ สวยดีครับ
มาตรฐาน
J1 ครับ JO ไป C J1 กูดำมายังงามมาสันถูกใจแล้วฮะ เดี๋ยวกลับไปก็จะไปเปลี่ยนเกียร์ใหม่ครับ ใส่ เกียร์อีตัน
ใส่ไม้ครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ไม้ที่บ้าน
<laughs> ดูครับสีฟ้า สดใสครับ ดูลายเสา
ครับก็
คมกริบครับพี่น้อง
อันนี้เป็นหน้า6นะครับ ดีเทียมหน้า6
งามบ่แต่ว่า <coughs> ขากลับนี่ก็สงสัยอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นสองด่าน ด่านหนึ่งก็50,000ด่านที่สองอีก50,000หมด100,000พอดีครับ
เป็นทั้งหมดเป็น
<laughs> เฮ้ยเบื้องหลังงามเลยว่ะผู้ดำ ยังแจ่มเลยอ่ะ
มันเป็นสีอะไรมันเป็นยังไงอ่ะ
จ้าฮอตบ้านนี่เบิดจักหมื่นนี่เบิด100,000 <laughs> เขาบ่ได้ขี่รถเปิดประทุนเข้ามาเว้ย
อันนี้กลับไปเจอสองด่านด่านละ50,000ก็แสนหมื่นบาท
อันนี้พอคุณมันยื่นเกะกะถอดเลยว่าคุณไม่ได้หรอกต้องถอดขากระจกมองซ้ายขวาด้วย
เออนั่นแหละ
เนาะ มันยื่นเท่ากระจกไหมเนาะ เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยนะวันนี้ก็
เดี๋ยวมันไปแลนงานในขึ้นก็นอกกับจะมาแต่งไฟใส่ยังไงเลยเหรอมันท่านนี้เนาะ
เอากลับบ้าน แค่นี้แหละไฟหลังคาแค่นี้แหละซ้ำนี่แหละผู้ดำใช้แต่กันชนก็ ใช้แต่กันชนงามแล้ว
ไม่ได้
รถต่อไหมครับ
ดูดำ
แลกก็แลกขายก็ขายนะทุกคน
วิ่งเข้าบ้านเลยโอ้
ปลายท่อนี้รถซิ่งนะนี่ รถแข่ง
ตรงรางเราก็แก้ใหม่หมดแล้วนะ ทำใหม่
จงอางเสียอันแก้ให้ใหม่เอาอะไร
คลิปล็อกเก็บไว้ใน
ลายเสาลายอะไรนี่แจ่มเลยอะไร
แต่งตามสไตล์เรา
คลิปล็อกเก็บไว้เนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
เจ้าของจะเก็บอยู่ในถุง
อันนี้เปล่า
เพราะมันเลยหมดเลยเหรอ เอออยากมันออก
ใส่ไฟใส่อะไรทำเดิมๆแค่นี้แล้วเนาะ เนี่ยเดิมๆแค่นี้ก็สวยแล้วนี่
สไตล์คนเก๋
นั่นแหละ
เพิ่มแค่เลดนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนี่อันนี้
ใส่กันชนเลดไปก็สวยแล้วเนี่ย ไฟหลังคาแค่นี้แหละไม่ต้องใส่ไฟเยอะ เครื่องนิ่มมากนะทุกคนคันเนี้ย เดี๋ยวค่อยไปเสริมแหนบเสริมอะไรอยากแข็งอยากอ่อนอะไรก็ค่อยว่ากันไปครับค่อยๆเพิ่มเติมเอา
อันรับจบ เจ้าของรถ เจ้าของอู่ก็ทำงานเองทุกอย่างครับ ไม่ธรรมดาครับ มีอะไรแล้วก็ช่วยเหลือกันที่งาน ถ้าไม่มีเงินก็ โทรหาผมเด้อ เดี๋ยวผมจะเอาข้าวไปขาย
ถ้าไม่มีเงิน
จะพาไปขโมยข้าวแม่ไปขายกัน
ก็ดูใต้คอมเมนต์
ถ้าไม่มีตังค์ก็ดูใต้คอมเมนต์
ใต้คอมเมนต์ วัยรุ่นใต้คอมเมนต์เขาก็บอกไว้ดอกแบบนี้
เดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวเจอครับนี่
พวกไอ้เนี่ยพวกยางนี่มันเสียสภาพแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อยซื้อใหม่ก็ได้เผื่อน้ำฝนมันหยดเข้า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา
เรียบร้อย เดิมๆครับ ส่งตลอครับ ที่ย่อมาจากตำรวจอดนะทุกคน บ่ได้แดกขดอกไอ้นี่ <laughs> ตำรวจอดหรือตำรวจเอิ้นไม่รู้นะทุกคนตลอนี่
ใช้เป็นปลายตัว S นะครับแต่เราใช้เป็นปลายตัว I ครับ ปลายตัว I อย่างเท่เลยนี่
เฮารถสิ่งเนาะรถแข่งเนาะ
เนี่ยนี่รถที่ปลายท่อสนามนะนี่
รถสนามนี่
เดี๋ยวฟังเสียงก็รู้ครับเลย
กำมาหน้ามันถีบแล้ว สีสวยมากนะทุกคน เดี๋ยวดูนะสีแบบอิ่มๆเลย เลี่ยมๆน่ะ มันต้องหันทางไหนวะหันหาแดดทางนี้วะนี่ สีฉ่ำๆเลยอ่ะสีฉ่ำมากเดี๋ยว สีสวยครับ ก็ ใครที่ติดตามผลงานอู่เสี่ยอันก็ตั้งแต่แรกๆก็ รู้อยู่ครับว่า งานเขาจะออกมาดีครับ
ว่าเราไม่มีเวลามานอน
แม่งเบิ่งมุมนี่ช่างงามมาบุดำ เบิ่งไหมเบิ่งกล้องไหม ยังงามวะ โอ้โหเจ๋มเลยอ่ะ โอ้ช่างอันดั้มแต่งรับทำสีเหมือนเดิมครับรับทำสีใส่บังฝุ่นเกาะโบ แก้กระบะทำ ทุกอย่างนะครับ ดูไฟท้ายเขาก็ใส่ให้แบบนี้เลยนะ เนี่ย จำเลย แต่ว่าน่าจะตูดปั๊มน่าจะต้องไป ซ่อมนิดหน่อยเพราะว่าตูดปั๊มอยู่บ้านมีอยู่เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนเอาครับ เหมือนกับเครื่องมันตูดปั๊มมันตุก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 ไง เดินไม่ค่อยนิ่ม เดี๋ยวไปถึงก็เดี๋ยวช่างเหลาดีเซลจัดให้ <laughs> เห็นปะ
เสียทำสีคันนี้แค่เท่าไหร่30,000นั่นบอ
ตุ๊ด 30,000 กว่าบาท
อยู่ประมาณ30,000 กว่าบาทเพราะอันนี้เราตีรวมทั้งบางฝุ่น
30,000เนาะ
เดินไฟ
ก็ ลดแจกแถมกันไปนะก็เลยประมาณนี้เนาะแต่ถ้าทำสีก็ทำแบบนี้ใครชอบก็
ถ้าตีง่ายๆไปก็ประมาณนี้35,000
35,000เนาะนี่ครับประมาณ35,000ครับได้ทั้งคันเลยครับได้แม้กระทั่งกระทะนะครับกระทะล้อได้หมดเลย ถูกใจครับเจ้าของรถนั่งติดรถเลยครับเมื่อกี้บอกว่าขาย780,000ครับตอนนี้
ตอนนี้สงสัยว่าใครวะ
สงสัยแล้วครับ
เดี๋ยวเขากลับไปเขาต้องไปเขาอู้นั่นดิ เหลาดีเซลไหม
เราดีเซลจูน
จูนปั๊ม
ปั๊มครับ
<laughs> ตื่นแล้วผู้ดำ
นี่ครับไม่ธรรมดาก็ เดี๋ยวเรากลับอู่นะครับเอาเงินมาจ่ายแล้ว
เอาเงินมาจ่ายเขาด้วย ผู้ดำว่าถ้าได้79ขายมันหน่อย78 79
78 79ขายต่อใหม่ยังไม่โดนดินเลยมั้ง
78 79โทรมาคุยครับ
นี่ดูงานนะงานท้ายนี่เราไม่ได้ให้โม้นะครับเราโชว์ตะเข็บรอยเชื่อมเลย
ใช้เบิ้งเบนเทนมาดู
ด้านในก็จะเป็น เบน 10นะครับนี่
โอ้ เบนเทน ผู้ดำเอาเจ้าของรถเขามาเบิ้งเขามักบ่เบนเทนเขานี่
เอาขึ้นไปข้างหลังเลยอีกทีน้ำเบนเทนเลย
ให้ขึ้นข้างหลังเลย เดี๋ยวลูกสาวมานำครับ ลูกสาวเอาเบนเทนเด้อพ่อว่าสันบ่ได้เบนเทนอีหลามมันปาดคออีพ่อเด้อว่าสัน <laughs> อีปาดคออีพ่อเลยว่าสัน ไปครับกลับบ้านเรา เจ้าสมอทอง สวยครับทำสีเสร็จแล้วเหลือไปใส่กันชน นี่ครับ ไปเจอกันอู่บ้านเราครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับ รอติดตามมันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ